นะครับ นอกจากนี้ยังมีคดีค้ามนุษย์ที่ผมดำเนินคดีอยู่นะครับสองคนแม่ลูกเนี่ยร่วมกันค้ามนุษย์นะครับ ในการบังคับคนงานเนี่ยให้เสพยาเสพติดแล้วก็มีการบังคับใช้แรงงาน นะครับ ในขณะนี้เนี่ยเรากำลังขอนะครับให้ทางปคมขออนุมัติออกหมายจับอยู่ซึ่งถ้าได้หมายจับก็จับทันทีนะครับ ดังนั้นยืนยันว่า นายอาทิตย์เนี่ยนะครับกับพวกเนี่ย ไม่มีอิทธิพลแล้วผมมองได้เลยว่ากระจอกมากในวงการผมนะถือว่าถือว่ากระจอกเราเรื่องเนี้ยถ้าเราปล่อยให้ให้คุณนุกซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยอยู่แบบนี้และถูกรังแกนะครับคงเป็นไปไม่ได้ในประเทศไทยที่จะปล่อยให้สังคมเป็นแบบนี้นะ
อืม อืม
ก็ยืนยันว่าจะทำทำให้เร็วที่สุดนะครับในเรื่องของคดีนะ
อย่าง
นี่ก็นี่ก็ทนายก็มาดำเนินการให้อยู่แล้วนะครับ
อย่างในส่วนของพี่นุกเขาได้กดดันว่าเพราะว่าฝั่งนู้นได้ประกันตัวไปแล้วกลัวจะไม่รับผิดชอบแต่ทางเขามีอิทธิพลมืด
อ๋อไม่ต้องห่วงครับมีมีมีหลายคดีครับ นะคดีค้ามนุษย์นี่หนักกว่าคดีของคุณนุกอีกซึ่งคดีของคุณนุกเนี่ยมองได้เลยว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแต่ว่าอาจต้องใช้เวลานะซึ่งถ้าเขาโดนข้อหาค้ามนุษย์เนี่ย นะสองคนแม่ลูกเนี่ยก็สาหัส นะครับก็โทษมันหนักแล้วคนงานทั้งหมดมีสิบหกคน
อืม
นะครับที่ถูกบังคับใช้แรงงาน
จากข้อมูลของเราอาทิตย์นี้เขามีพฤติกรรมยังไงบ้าง
ก็เขาเป็นคนที่ติดยาอยู่แล้วนะครับ จริงๆถ้าวันนี้มาก็กะว่าจะให้ตำรวจเนี่ย ตรวจยาเสพติดอยู่แล้วตอนนั้นนักข่าวอยู่แล้วนะครับเบิร์นก็ไม่มานะถ้ามาก็จับตรวจฉี่เลยนะครับซึ่งเราตรวจก็เจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็พฤติกรรมเขาก็มีการทำถุงมือแบบนี้นะครับ มีการถูก
เช็คเสียงให้หน่อยได้ยินไหม
จับนะครับล่าสุดเนี่ยที่ปคบจับนะครับ
เห็นว่าเขายังมีเจ้าหนี้อีกจำนวนมากเลยใช่ไหม
อันนี้เราไม่ทราบนะแต่ว่าในส่วนของคุณนุกเนี่ยผมก็ยืนยันว่าทางทีมทนายของเราเนี่ยก็จะดูแลให้ให้ให้ดีที่สุดและเราก็เชื่อมั่นว่า ถ้าเราเข้ามาทำแล้วเนี่ย นะครับไม่มีอิทธิพลแน่นอนแล้วเราก็จะจับนะครับทุกข้อหาที่เราทำได้นะแล้วเราจะขุดไม่ปล่อยนะครับที่เขาทำผิดอะไรบ้าง
อืม
นะครับเรายืนยันเลยว่าขณะนี้ทั้งกคมนะทั้งกองปราบปรามแล้วก็ทั้งปคบเนี่ย ได้มีการบูรณาการในการจับกุมนะครับบุคคลเหล่านี้ที่มีอิทธิพลนะ แล้วเรายังมีภาพฐานอากาศเนี่ยถ้าก็ยังเข้ามาวุ่นวายอีกแล้วก็จะจับด้วยเพราะว่ามีการร่วมกันผลิตถุงมือนะครับซึ่งเรามีภาพในคลิปวิดีโออยู่แล้วนะครับ
อืมอย่างในแง่ที่พี่นุกเรียกไปห้าล้านมีทางเป็นไปได้ไหมครับว่าทางนั้นจะต้องยินยอมจ่ายหรือว่า
เราใช้กฎหมายบังคับดีกว่าเราจะไปบอกว่าเขาจะจ่ายไม่จ่ายผมใช้วิธีคือฟ้องศาลและให้ศาลบังคับถ้าเขาแพ้คดีเรานะครับเราก็บังคับใช้กฎหมายนะครับในการติดตามยึดอายัดทรัพย์เขานะครับที่เขามีหลักหลักทรัพย์นะครับพอเรายื่นฟ้องเขาแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถถ่ายโอนทรัพย์สินได้ ถ้าถ่ายโอนทรัพย์สินก็เป็นการโกงเจ้าหนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเป็นหน้าที่ของเราในการดำเนินการ
ค่ะถามพี่นกเรื่องทหารอากาศเขามีการแอบอ้างหรือว่า
พี่นุกขยับขึ้นมาหน่อยครับผม
แอบอ้างยังไงบ้างไหมคะที่ทำให้เรากังวลนะคะหรือว่ามีการเอามาพูดอะไรบ้าง
อ๋อนุกได้เจอค่ะกาดฐานอากาศนะคะ แล้วก็ในสัญญาเช่าบ้านเนี่ย กาดฐานอากาศท่านหนึ่งก็เป็นคนเซ็นเป็นพยานด้วยนะคะ มีลายเซ็นอยู่ในนั้น มีชื่ออยู่ครบนะคะ แล้วจริงๆแล้วกาดฐานอากาศท่านนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อนุกก็เป็น อดีตผู้ช่วยผบทอนะคะค่ะก็เขาก็ได้ทักนุกด้วยนะคะว่าอ้าวเออรู้จักกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งเราก็ได้เห็นหน้าอยู่ค่ะ
อืม คือเขามาพยายามไกล่เกลี่ยหรือว่ายังไงคะที่ทำให้เรากังวลนะคะ
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยนายอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีทั้งคุณแม่ทั้งน้องอะนะคะก็จะมีการ์ดเดินรายล้อมอยู่ ระดับหนึ่งอะค่ะประมาณเจ็ดแปดคนนะคะเวลาไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็ทำให้เรากังวล
มันมันก็ทำให้เรากังวลแล้วก็หลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการแอบอ้างเพราะนุกอัดไว้หมดนะคะคลิปเสียงไม่ว่าจะเป็นการแอบอ้างรู้จักกับนายตำรวจ หลายๆคนเขาก็พูดออกมานะคะหรือแม้แต่กับคุณอัจฉริยะเองเมื่อวานเขาคุยกับนุกเขาก็พูดออกมานุกก็อัดเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ที่เขาได้พูดไปก็มีหลักฐานหมด
เป็นยศอะไรคะทหารอากาศที่เขาแอบอ้าง
จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่แค่ฐานอากาศนะคะมันมีหลาย ทนายนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเยอะค่ะที่เขาได้แอบอ้างอันเนี้ยก็เดี๋ยวให้คุณอัจฉริยะจัดการแล้วกันค่ะว่าจริงๆแล้วรู้จักจริงไหมหรือว่าเป็นแค่การแอบอ้างเฉยๆ
อืม
ก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีนะครับแล้วก็ผมยืนยันนะครับว่าไม่มีอิทธิพลนะแล้วอันนี้ก็
แล้วเขาบอกเขารู้จักกับพี่อัดพี่
ก็พูด
เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียง
อัดรู้จักกับเขาไหมคะ
ยังไม่รู้จักยังไม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยทานข้าวแล้วก็ผมยืนยันนะครับว่า
แล้ว
เราจับอย่างเดียวนะครับมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย บูรณาการกันในการทำงานอยู่แล้วแล้วเรื่องนี้เราทำมาตั้งแต่ตอนที่มาจับตรงมือนี่ผมก็เป็นคนคุยกับทางปคบให้มาจับนะครับแล้วก็เพียงแต่ผมไม่ได้มาวันนั้นเท่านั้นเองนะ
อืม
แล้วเราก็ยังมีอีกหลายคดีที่เราต้องทำดำเนินการกับเขานะครับ ในเรื่องของผู้มีอิทธิพลเนี่ยไม่ว่าจะไปอ้างนักการเมืองหรือตำรวจระดับไหนก็แล้วแต่เรายืนยันนะครับว่าประเทศไทยตอนนี้มันหมดยุค มาเฟียแล้วนะครับนะไม่มีแน่นอนนะแล้วผมมั่นใจว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยท่านนะครับพี่อู๊ดนะครับแล้วก็ท่านผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะครับเรื่องนี้เขาคงไม่ปล่อยให้มีมาเฟียมารังแกคุณนุกซึ่งป่วยเป็นมะเร็งอยู่แล้วนะครับยืนยันได้ว่าไม่มีแน่นอนแล้วก็ทางบกนสี่เนี่ยโดยผู้การนะครับก็ยืนยันอยู่แล้วว่าไม่มีนะยืนยันได้นะครับ
คดีเดือนกว่าแล้วพี่นุกเห็นสภาพบ้านรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะก็ แน่นอนค่ะว่ารู้สึกแย่มากๆอะนะคะเวลาที่มาบ้านนี้ทุกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อหวังว่าหวังว่าคงจะได้มีโอกาสได้ทำให้มันกลับไปเป็นอย่างเดิมอะไรเงี้ยค่ะอย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับอย่างเดิมก็ยังดีค่ะ
พี่นุว่าส่วนส่วนตัวอยากให้คดีนี้มันจบที่รูปแบบไหนอะ
ณวันนี้นะคะ นุกขึ้นอยู่กับพี่อัดเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่อัดได้เข้ามายื่นมือมาช่วยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการยังไงเนี่ยก็ต้องเป็นทนายแล้วก็เป็นฝั่งพี่อัดที่คุยพูดคุยกับนุกแล้วก็คงจะไม่ใช่ฝั่งโน้นแล้วล่ะค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันช้าไปแล้วเราให้เวลาเขามันเป็นเดือนแล้วนะคะเขาไม่ได้ติดต่ออะไรเราเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากนี้ก็อย่างที่พูดไปเลยค่ะถ้าอยากจะคุยคุยกับพี่อัดได้เลยนะคะ
ก็คือไม่คุยตรงกับทางตัวทางคุณนุกแล้ว
คือคือคือเราคงไม่ให้คุยอะเพราะว่า
ใช่ค่ะไม่ต้องมาคุยกับนุกแล้ว
เนื่องจากคุณนุกก็ป่วยนะ ถ้าบอกว่ามาเฟียมาเจอผมดีกว่า นะอาทิตย์อะนะกับแม่เขาก็ได้ถ้าบอกมีมาเฟียมีมากาดมีอะไรมามาเจอกับผมดีกว่าแล้วจะได้รู้ว่าของจริงคืออะไรและนรกมีจริงนะ นะครับ
โอเค ค่ะ
ครับพี่
สองคดีใช่ไหมคะพี่ทำให้เสียทรัพย์กับอ่าผิดสัญญา
อ่าก็ฟ้องผิดทางทาง ทางละเมิดนะครับผิดสัญญาทางแพ่ง
ละเมิด ฟ้องละเมิดแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ครับแต่ทรัพย์นี่เป็นคดีอาญา
แต่ว่าข่มขู่อะไรอย่างนี้ยังไม่เนาะ
อ๋ออันนั้นไม่เป็นไรเด็กๆเอาของเอานี้ก่อน
ค่ะทำให้เสียทรัพย์แล้วก็
เดี๋ยวเขาโดนค้ามนุษย์เขาก็เหนื่อยแล้ว
ละเมิด
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ